สวัสดีครับผมทุกคน ก่อนเริ่มคลิปผมมีเรื่องมาเล่า ตามที่ผมได้โพสต์ไปในแถบชุมชนครับทุกคนว่าคอมผมตุยแล้ว ใช่คอมผมตุย แล้วผมก็เครียดมากเลยแบบว่าเอ้ยนี่เราจะต้องปล่อยให้ช่องเราร้างไปอีกไม่รู้เท่าไหร่หรอ เพราะว่าผมยังมียังไม่มีตังค์ที่จะไปแบบซ่อมคอมอ่ะเออแล้วผมก็ได้ไป นั่งคิดนอนคิดนะครับว่าเรามีคลิปอะไรแบบว่าให้ทุกคนได้ดูไหมแล้วผมก็ไปเจอคลิปนี้ทุกคนที่ผมได้ถ่ายไว้กับคุณฮันตี้ของเรานะครับ หรือพี่ปีนั่นเองก็เลยนี่แหละคลิปกูจะได้มีคลิปลงแบบว่าไม่ให้แบบว่าช่องมันร้าง ก็คลิปนี้ตัดในมือถือนะครับทุกคนก็ถ้าคุณภาพไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยครับผม โอเค
โจ๊กข้าวเหนียวต้มไปสุ่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคลิปกันได้ไง
<laughs>
โอเคครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมไม่ได้อยู่ในเกมนะครับ วันนี้เราอยู่กันชีวิตจริง
วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรครับ
วันนี้วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะครับวันนี้เราจะมาโอ้ยเฮียฝุ่นวันนี้เราจะมาเปิดการ์ดกันนะทุกคนวันนี้อยู่กับพี่ปีนะครับ
สวัสดีครับ
ไหนขอดูมือพี่ปีหน่อยเอ๊ะเราอยู่กันนอกสถานที่นะครับ collab นอกสถานที่กันครั้งแรกนะครับ สำหรับออกคลิปเนาะ
อืม กูออกคลิปเหรอ
<laughs> ปกติจะเปิดการ์ดกันในดิสไงก็วันนี้มา
อืม
สามซองนะฮะเหมือนเดิมนะงบน้อย
เสียงอะไรวะ
นี่ก็ เดี๋ยวเรามาเปิดซองแรกกันเลยไหม จะได้ไม่เสียเวลา อ่าพี่ปีคิดว่าซองไหนดีฮะ
นี่แหละ เอ็ม อาร์ อี
เอ็ม อาร์ อี โอเคเลยจัดไป เออไว้ก ลางๆคลิปเลย
เอ็มอาร์ อีแปลว่าอะไร Mac
ไม่ใช่ Meal ready to eat
เออ
เนี่ยวันนี้แบบเอาไว้กลางคลิปได้ไม่มากนะครับมันติดขาตั้งกล้อง เปิดออกมา อึบอันไหนด้านหน้าอันไหนด้านหลัง
มีอะไรวะ ชุดเซ็ตจำไม่ได้ ตั้งนานแล้ว ไม่ยอมเปิดสักที
ชุดเซ็ตเดี๋ยวใส่ให้ในคลิปแล้ว กัน
อืม
โอ้ยแกะยากเหมือนเดิม อันไหนด้านหน้าอันไหนด้านหลัง
ซีลแบบแน่นหนา
อันนี้ด้านหลังโอเค เอาด้านหลังออกมา เอามันออกมา
เรียบร้อยเฮียเสียทรงแล้วเนี่ย
ออกมาดิวะโอเคได้แล้วโอ้โหแค่ข้างหลังนี่ก็รู้แล้วนะครับเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> แค่ข้างหลังนี่ก็รู้แล้วเฮ้ย
<laughs>
ของจริงมันแบบมันแบบใสเห็นหน้าเลยในคลิปก็เห็นอยู่ <laughs> ให้ทายทุกคนนี่ใคร
อืม เดาไม่ออกเลยครับ
<laughs> ดักไม่ออกเลยนะว่าเป็นเล็กซ่านะครับ
นี่ฝั่งฝั่งสีดำเนาะแบ็ค
ใช่ โอ้โอ้โหคนนี้ก็ดูไม่ออกเลยจริงๆนะฮะ
โอ้โหทะลุจออะ
<laughs> มันทำไมมันบางแบบนี้วะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อึบอืมเรียวหน้านะฮะยังอยู่ในฝั่งสีดำ อูส่วนคนนี้เขาก็ผมก็ดูไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ ไหลไหลโดนจอยจริงเลย
<laughs> นี่ลูเอ้ยไม่ใช่ลูเซเน่ <laughs> ผิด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 ้
<laughs> โอ้ โอ เกินไป เกินไป ติมเกินไปละ
ลาปิเน่นะฮะโอ้โหสวยสวยมาก
มา
โอเค
ก้อนนี้
เก็บไว้นะครับซองนี้ เคลียร์ของไป ซองถัดไป
อืมน่าแกะจริงๆเลย
เอาพี่ปีคิดว่าซองไหนครับขอตัวที่มันไม่ซ้ำนะพี่ปี
ไป
อันนี้โอเคพี่
นี่ต่างหาก
พี่ปีแกะเลยพี่ปีแกะเลย
อ้าว ตาผมเลยนี่
ใช่เดี๋ยวผมดูเฟรมให้
ได้ได้
ฟืบ อึบอึบโอเคไม่เป็นไรด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันเพอะ
เอ้า มามามา
เดี๋ยว ซองซองหลุด
เออ
นี่ครับ
มามามา
ได้เป็น
ป้าบ
เซระ
อุ้ย เสร็จละ
จากนั้นก็เป็นอาเนีย
เฮ้ย ให้เป็นสีอันนี้แล้ว
อาเนียเป็นสีขาวแล้วเดี๋ยวดูเซระก่อนนี่เซระ
สีขาวแล้ว
สวยนะฮะ สีแบบสวยมากสีฟ้า เป็นคนชอบสีฟ้าอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
นี่นี่นี่
นี่อันนี้อาเนียแล้วก็ลูเซียหุยยังไม่ซ้ำนะฮะ
เฮ้ยฝั่งขาวแล้ว
อาเนีย น่ารักเป็นจิบิ
เอาตรงนะ
ฮะ
นี่แหละ
แล้วก็ลูเซีย
เนี่ย Shadow Garden เนี่ย
<laughs>
เนี่ย Shadow Garden เนี่ย
ผู้เล่นกายในเงาและล่าในเงาใช่เลย
แน่นอน
ไปซองสุดท้ายเอาเอาคุณฉีกเดี๋ยวผมเปิด
ร้อยเปอร์ เฮ้ย ซองนี้หนาวว่ะ
<laughs>
กูว่าแปลกๆละ
ไปกูว่า ต้องของดี นะ แต่มันก็เหมือนกันหมดนะมันไม่มี เอส อาร์ ใช่ไหมล่ะเนี่ย ไม่มี เอส เอส อาร์
อืม คิดว่านะ เพราะว่าถ้ามันต้องเจอเลย
นี่ อ่ะอย่างน้อยขอแบบ
หรือมึงจะออกไลน์
ขอ ขอตัวเมนผมหน่อยผมอยากได้เน่ไม่ก็ฟูมิฟูมิสวยมาก ฟูมิส่วนนี้สวยมากโอ้
โอ้
เซียละครับผมอ่ะซ้ำซะแล้วนะครับใบหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหคือ
เฮ้ยโฮคุโฮคุสวย อุ้ยแถมมีลายเซ็นโฮคุด้วย
เฮ้ยมีลายเซ็นด้วย
เอ๊ะ อันอื่น
เฮ้ย นี่ไงเล็กซ่าก็มี
อ๋ออ๋อถ้าเป็นอาร์เต็มน่าจะมีลายเซ็นไหมอุ้ย
อ่าอันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่อาร์เต็มนี่
ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่มีลายเซ็นหรอหรือว่าอันนี้
อันนี้ไม่ใช่อาร์เต็ม อันนี้ไม่ใช่อาร์เต็ม
อันนี้คือไอตัวตัวใหญ่ไงไม่ใช่จีบี
ใช่ใช่ตัวยำ ใช่ ไม่ไม่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เต็มขนาดนั้นเลย มัน มัน มันจะมีเต็มกว่านี้นี่
แล้วก็เป็นเอ้ยนี่ไงมาแล้วนี่
เฮ้ย นี่
เอ้ยเป็นเน่แบบจิบลินะฮะโอ้โห สวยมากแหม สุดยอดคลิปนี้เร็วมาก
ใน ในตอนนี้ก็คือมี Shadow Garden ถึงสองตน
<laughs>
ตัวไหนตัวจริง ตัวไหนจริง
ตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวจริง
มีอาเซียโพลิกอนด้วย
อืม เอาเดี๋ยวเราจะลอกให้ดูอันนึงแล้วกันนะฮะเพราะเพราะว่าเรามีสองอันไงเราจะลอกให้ดูอันนึงถึงความแบบเงาวิ้งของการ์ด โอ้โห ลอกแล้วอย่างสวย
เอ้ย
เงาแบบ วิ้ง
อยู่หน้าฝั่งไหนเนี่ย สีดำเนาะ
ใช่ ดูคนโหสวย
ดูสีเน่ล่ะ
เน่เน่ไม่มีฝั่ง <laughs> ไม่รู้อยู่ฝั่งไหน
แน่ใจ ดู ดูไม่ออก
โอเคโหฟุตห้านาทีนะฮะ ตัดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือสามนาทีไหม
สองตัดเหลือสองวิ นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบละ
โอเค คลิปนี้นะถ้าตัดถ้าตัดได้ช็อตก็จะเอาลงช็อตนะฮะ แต่ว่าถ้าเหลือช็อตก็ขอขอเอาลงคลิปแล้วกันเนาะ
นี่ นี่นี่คือหัวหน้าแก๊ง
ถึงมันจะสั้นก็เถอะ
ไปแล้วอันหนึ่ง
ใช่ เก็บลงนี่แหละ
อ้าวเฮ้ย นี่คือหัวหน้าแก๊งนะครับ นี่ หัวหน้าแก๊งพิซซ่า นี่คือลูกทีม
<laughs>
และนี่คือหัวหน้าทีม โฮคุ ลูซิเน่
ดูสิ
ลูเซีย แล้วก็
อันเนี้ย
เออ
โอเคครับผมทุกคนก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดการ์ดสุดรวดเร็วในวันนี้ โอ้โห
ขายครับ
ที่เปิดในดิสนะฮะสามซองเป็นสิบยี่สิบนาที เจอเปิดข้างนอกที <laughs> เหี้ยแม่งโคตรเร็วเลย
อืม
โอเค วันนี้เราไม่ได้เอาสมุดเก็บมาด้วย เราขอเก็บเข้าซองก่อนละกัน จะได้
ไม่นานมันก็จะกลายเป็นซองเก็บอาหารนะครับ
จะได้ไม่เลอะ
ก็คือสามารถเก็บน้ำได้ครับ อันนี้ พอเก็บปุ๊บก็แกะออกมาปุ๊บเสียบหลอดเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดูปึ๊บ
ดูด
อย่างเงี้ยอึ๊บ เสียบหลอดดูด อร่อยเลย
โอเคครับผมทุกคนก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับดูรับชมรับฟังกันนะครับ
ครับขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่ได้บอกมึงครับ ไม่ได้บอกมึงเนาะ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
บุย
บ๊ายบายกดไลค์กดไลค์กดไลค์ด้วยคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ด้วยเดี๋ยวไปอ่าน เย้
ศัตรูอยู่
ศัตรูอยู่
<laughs>
ครับผมทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปก็ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะเป็นคลิปจากเกมมือถือซะส่วนใหญ่ไม่ดิอาจจะเป็นเกมมือถือไปจนกว่าคอมผมจะได้รับการซ่อมนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่คอยติดตามมาโดยตลอดครับผมหลังจากนี้ก็จะลงคลิปให้บ่อยๆนะครับ